เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เรามีไอติม Wall's นะครับ เป็น Wall's Ovaltine นะครับ นี่สองรสชาตินี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ชอบอันไหนไม่ชอบอันไหน หรือว่าชอบทั้งสองนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เออผมเริ่มจากอันบนก่อนแล้วกันนะครับ อันบนก่อนนะ อ่า ซองก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่า นะครับ ประมาณนี้ นะ หน้าตาในรูปเป็นแบบนี้เลย โอ้โห นี่ภาพสามมิติเหมือนกันนะเนี่ย เออ ลอยขึ้นมาเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราแกะกันเลย มีข้าวบาเล่นะ นี่ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะ โอ้ นะ อืม เป็นช็อกโกแลตนะ อ่ะ เดี๋ยวชิมกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อืม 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 ตัวช็อกโกแลตเคลือบเนี่ย มันจะคือรสชาติโอวัลตินเลยครับ แล้วก็เหมือนโรย โรยผงโอวัลติน เป็นก้อนๆกรอบๆนะ ไว้ข้างบน อื้อหือ อร่อยเข้มข้น มันก็อร่อยกว่าพวกที่มันถูกกว่าแหละครับ ราคามันก็แพงกว่าเนาะ เนื้อก็เป็นเนื้อแบบ เนื้อครีมนะ เนื้อครีมละมุนนะ อร่อย แต่ไม่ได้เป็น เป็นเหนียวเหนียวนะ เป็นแบบเบาๆอ่ะ เป็นครีมเบาๆเลย อืม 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 อันนี้ผ่านเลย อร่อย อร่อยเลยอ่ะ ใคร ใครชอบแบบ รสชาติโอวัลตินนะ ตายนะครับ ตายเลยเนี่ย เจอรสชาตินี้เข้าไป ทั้งหวานทั้งหอม มันอีกต่างหาก อืม อร่อย อร่อย อันนี้ชอบเลยครับ ชอบจริงๆเลย นะ อืม คุ้มคุ้ม เดี๋ยวมาดูรสชาติต่อไปว่าผมจะชอบไหมนะ อืม อันนี้อร่อย อืม ไวท์มอลต์ อืม เอาละครับ แท่งต่อมานะ อันนี้ อันนี้จะเป็น dark choc นะ อ่า dark choc หน้าตาก็เป็นแบบนี้ เป็นสีขาวเหรอ เออ ข้างในเป็น เป็นดำ ดำขาว แล้วก็มีสัก เป็น เป็นเกล็ดนะครับ สีดำ อืม เดี๋ยวลองดูกัน ปกติผมกินแต่สีนี้ไง สีนี้ไม่เคยนะ สีนี้ไม่เคยเลย อืม เป็นอย่างนี้ อ่า สีไม่เหมือนกันนะครับ อืม แต่ไอ้กรอบๆน่าจะเหมือนกันนะครับ สีนี้น่าจะให้ความแตกต่าง เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อือหือ หอมนะ หอม อืม อืม อันนี้เหมือนกินแบบ เหมือนกินโอวัลตินเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นเหมือนนมนะ นม นมข้นหวานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แล้วก็ใส่ไอโอวัลตินแบบ แบบเป็นผงอะนะครับ เป็นก้อนๆเป็นผง ข้างในก็เป็นไอติมเนื้อแบบช็อกโกแลตนะ อืม อืม แม่งอร่อยทั้งคู่เลยว่ะ อร่อยคนละแบบอะ อืม อร่อยจริง ไม่ไม่ได้ เขาไม่ได้จ้างโฆษณาเนี่ย กินเองจ่ายเอง ไม่ได้อวยนะ มันอร่อยจริงว่ะ อืม ผมชอบรสชาติแบบเนี้ย สองอันเลยอ่ะ อร่อยตัดสินใจยาก อืม ช็อกโกแลตก็แบบหวานกำลังพอดีนะครับ แล้วก็มาเสริมด้วยความหวานของไอ้เหมือนนมข้นสีขาวอะ แล้วก็มาตัดด้วยความขมนิดนึงของไอ้กรอบๆเนี่ย ก็มี texture แบบกรึบๆกับๆกรึบๆกับๆอย่างเงี้ยนะครับ อืม ดีอ่ะ อืม อร่อยครับ ลองดูลองดู ใครกินแล้วชอบรสไหนไม่ชอบรสไหนหรือว่าชอบสองรสหรือว่าไม่อร่อยเลย คุยกันได้นะ <laughs> ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ